สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีข่าวใหญ่ที่สุดของวันนะครับ ที่ทำเอาการเมืองไทยสะเทือนเลยนะครับ เมื่อกี้เลยศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติรับคำร้อง และที่สำคัญที่สุดคือ สั่งให้คุณแพทองธาร หรือนายกอุ๊งอิ๊ง หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีทันทีครับ เรื่องมันมาจากคลิปเสียงคุยกับฮุนเซนที่สวเขายื่นให้ศาลตีความว่าอาจจะกระทบความมั่นคงนั่นแหละครับ มติสั่งให้หยุดเนี่ยเจ็ดต่อสองเสียงเลยนะครับ งานนี้บอกเลยว่าสถานการณ์การเมืองพลิกอีกแล้วนะครับ ตำแหน่งนายกว่างลงแบบไม่ทันตั้งตัวเลย แล้วใครจะมานั่งแทนต้องตามกันแบบไม่กระพริบตาเลยนะครับ สวัสดีครับ